โอ้ย
เฮ้ยทางหนาขึ้นเตียนอยู่คนเดียวเลยวะ
มวนก็มู
นี่ไง ทั้งหมดกันขอเสียงวัยรุ่นหน่อยครับ ขอเสียงคอนเสิร์ตหน่อยครับ ขอเสียงคนอยากถูกหวยพรุ่งนี้หน่อยครับ
เงื่อนเลยว่ะ
เมื่อมือสิบหกเลยมือ
ว้า
ฮ่า
ย
สุยเหรอมะ
สุย อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นเพลงที่ ยอดวิวไม่เยอะ
อ่าแต่ว่าโดนใจพวกเราตลอดทุกงวด
ครับ เอาไอเพลงที่ยอดวิว
สุยสง เอาเลยไหม
เอาเลยดิ
อ่าใส่งานศิลป์เลยเหรอ
มอบให้กับคนที่
สุยสงวด
ซื้อเลขนะ
อ่ะสุยสงวดสุยสงวดสุยสงวดแท้นอสุยสงวดสุยสงวดสุยสงวดแท้ว่าสุยสงวดสุยสงวดสุยสงวดแท้นอสุยสงวดสุยสงวดสุยสงวดแท้ว่า ไม่ไม่ซื้อเนี่ยอยู่ดาวอังคารติวะ เอ้า เงียงหูฟังตอนสี่โมงแรงรางวัลที่หนึ่งกำลังสิออก ซุ่มหมูข่อยสุมหัวกันรุ่นสิกินชาบูหรือกินมาม่า สิกินชาบูหรือกินมาม่า วิ ฟังเด้อสูฟังเด้อสูรางวัลที่หนึ่งกำลังสิออกฟังเด้อสูฟังเด้อสูรางวัลที่หนึ่งกำลังสิออกฟังเด้อสูฟังเด้อสูรางวัลที่หนึ่งกำลังสิออกฟังเด้อสูฟังเด้อสูรางวัลฟังเลขเติกประกาศ ฟังเลข
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดประจำวันที่ หมื่นมันยังวะ
สิบหก
สิบหก
พฤศจิกา
พฤศจิกายน
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
สองพันห้าร้อย
ห้าสิบโอ้
หกสิบสาม
หกสิบสามหกสิบสี่
อ่า โมเมนใบหวยนะเลขที่ออก
ฮะ
เจ็ดเจ็ด เจ้าสีเสื้อข่อยปะถ้าเจ้าเสื้อข่อยเจ้าสีเป็นจังสี
ฮะ
เรียกว่า
สุยสงวัดสุยสงวัดสุยสงวัดแท้เนาะสุยสงวัดสุยสงวัดสุยสงวัดแท้วะสุยสงวัดสุยสงวัดสุยสงวัดแท้เนาะสุยสงวัดสุยสงวัดสุยสงวัดแท้วะเป็นศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์ เป็นศูนย์ศูนย์ ศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์แต่ว่า เป็นศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์แต่ว่า เป็นศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์ให้เพชรเป็นศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์ให้เครื่องซักผ้า เป็นศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์แต่ว่า เป็นศูนย์ศูนย์ โซโล่เดซิวัน อ่ะโซโล่ซื้อเลขว่าถึงโซโล่ยังไงอ๋อ ไม่ไม่ยังก็เรียนบ่มวนเอาให้แต่ว่าหมอนี่ไหม
ว่าคนมาถึงเลขแล้ววิ
เอามาถึงเลขดิ ว้า นี่นี่มึงเบิ่งนี่มึงเบิ่งพออาร์ตกูเดี๋ย เบิ่งพออาร์ตโซโล่ได้ป่ะเนี่ยพอถึงเลขโซโล่เนี่ยพอ เอาคีย์บอร์ด <laughs> นี่แหละซื้อเลขว่าถือคีย์บอร์ดกับข้างมีแต่แนวห่างๆโอ้ยชีวิตเอ้ย ศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์แต่ว่าเป็นศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์ให้แป๊บเป็นศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์ให้เครื่องซักผ้าเป็นศูนย์ศูนย์ เป็นศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์แต่ว่าเป็นศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์ให้แฝงเป็นศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์ให้เครื่องซักผ้าเป็นศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์ เศร้าเศร้าเศร้า
เข้าใจ feel คนมาถึงเลขไหมครับ feel คนมาถึงเลขมันสิเป็นจังสีเห็นไหมครับ เพลงสุยแล้วกันนะครับจากพวกเรานะครับคณะ